น้ำลายไหลเลยเดี๋ยวต่อไปเราก็จะใส่เป็นนี่เพื่อนๆเป็นมะ มาละมาละมะละเฮ้มะนาวอ่านี่มะนาวนะแต่เราต้องชิมก่อนอืม อ่า เนี่ยเปรี้ยวแล้ว เอ้ย อืม โอ้โห อืมทำไมส้มตำมันน่ากินขนาดนี้เนี่ยโอ้นี่พี่โฟกัสสุดสวยกับฟิล์มเอ้ยพี่ฟิล์มเนี่ยนะทำส้มตำน่ากินมากเลยอะ นี่จะว่าไปนะเราดูไปเราก็เริ่มอยากกินส้มตำแล้วสิเพื่อนๆนี่กำลังหิวอยู่พอดีเลยเนี่ยแล้วว่าแต่ เราจะทำยังไงดีอะอืมน้ำลายจะไหลหิวหิวอืม อ่างั้นเราว่านะเราลองเข้าห้องครัวไปดูวัตถุดิบดีกว่าเผื่อมีวัตถุดิบทำส้มตำเหลืออยู่เฮ้ยแต่เพื่อนอย่าบอกแม่นะ นี่มาแล้ววัตถุดิบในการตำส้มตำของเรานี่เลยอย่างแรกอันนี้เป็นพริกแห้งปั่นนี่ทุกคนดูสีเนี่ยอืมเผ็ดเลยแล้วนี่เป็นปลาร้าหมูยอน้ำตาล ไม่ดีเสียน้ำตาลปิ๊บเอออะไรจะเป็นมะละกอนี่หั่นเหมือนเขาเป๊ะเลยเนี่ยแล้วก็มะนาวมะเขือเทศ โอเคเนี่ยแหละวัตถุดิบของเรา เอ๊ะเพื่อนๆแต่โฟกัสว่า เหมือนมีอะไรบางอย่างขาดไปนะ พริกเอามาแล้วปลาร้าเอาแล้ว ก็เอามาหมดแล้วนี่แต่มันเหมือนขาดอะไรไปอย่างหนึ่งเลย เฮ้ย โอ้ยจริงด้วย ขาดครกไง เออแล้วว่าแต่เราก็เดินหาครกนี่ทั่วห้องครัวแล้วนะแต่เรายังหาไม่เจอเลยอะ เราอย่างนี้เราจะทำส้มตำกินยังไงอะเพื่อนๆไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วงั้นเราลองหากันดีกว่าครกจ๋าครกจ๋า เฮ้ยเดี๋ยวปากไม่เป็น เฮ้ยเพื่อนๆอันนี้คืออะไรอะ มันจะมีตัวอะไรอยู่นี้ไหม เฮ้ย อ้าวไม่มีนี่นี่มันจะอยู่ในนี้ อ้าวไม่มีนี่ แต่เราว่า รูปทรงมัน เฮ้ยอย่าบอกนะว่า อันนี้คือครก อันนี้คือสาก แต่ทำไม ครกมันเหลือแค่เนี้ย หรือว่าครกจะโดนสาปไว้เหลือแค่นี้เหรอ โหตายแล้วเหลือแค่นี้แล้วเราจะตำยังไงล่ะกะว่าจะกินเยอะๆซะหน่อยได้กินอันน้อยเดียวเนี่ย แต่ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ดีกว่าไม่มีแล้วกันนะเพื่อนๆเนาะ เอาไปใช้ก็ได้ งั้นเราว่า เราไปนั่งตำตรงริมสระน้ำดีกว่าไปไปไป อ่า ตอนนี้เพื่อนๆเราก็วาร์ปมาอยู่ตรงริมสระน้ำแล้วแต่โฟกัสว่านะเรามาเริ่มทำส้มตำกันเลยดีกว่านี่ก็คือครกของเรานี่ครกน้อยที่เพิ่งไปเจอมาตรงอ่างเนี่ยไม่รู้นะของใครเพื่อนๆโอเคงั้นอย่างแรกเราจะใส่นี่กันแล้วกันพริกนี่เรามีช้อนเนี่ยช้อนก็อันน้อยนี่เราจะใส่พริกเอ่อวันนี้ใส่ใส่ใส่ลงไปนี่ อืม ตอนนี้พริกลอยขึ้นมาเลยเอาแค่นี้ก่อนละกัน จะแสบ <laughs> โอเคแล้วต่อไปเราจะใส่เป็น นี่น้ำตาล เสียงน้อยน้ำตาล เบอร์นี่นะน้ำตาลน้ำตาลใส่วันนี้เยอะไปเยอะไป ใส่ประมาณนี้ อ่าต้องหวานหวานหน่อย แหมดื้อเนี่ยไม่ยอมลงนะ ใส่ใส่ใส่ อ่าเรียบร้อยแล้วนี่เราใส่ไปสองอย่าง หืม น้ำลายไหลเลยเดี๋ยวต่อไปเราก็จะใส่เป็นนี่เพื่อนๆ เป็นมะ มาละมาละมะละ มะนาวอ่านี่มะนาวนะแต่เราต้องชิมก่อนเดี๋ยวพอมันไม่เปรี้ยวใช่ไหมมันก็จะไม่อร่อยเดี๋ยวชิมดู อืม อ่า เนี่ยเปรี้ยวแล้ว โอ้ย โอ้ยเปรี้ยวอืม เราก็จะใส่เอาสักนี่แล้วกัน กับบีบ ส้มตำยายเพิงน้ำก็ต้องเยอะๆหน่อย <laughs> โอเคเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวต่อไปเราก็จะใส่เป็นปลาร้าละกัน อืมหอมโอเคเราก็จะใส่ไปเลย อือหืออันน้อยจริงเพื่อนๆ ใส่ลงไป ใส่ลงไป ใส่ลงไปเสร็จแล้วเดี๋ยวต่อไปเราก็จะมาคลุกให้เขาเข้ากันก่อนนะคะ โอ้ยเอาหน้าในทางอื่นก่อน นี่อื้อหือ อ่านี่ตอนนี้นะน้ำส้มตำก็ได้ที่แล้วเพื่อนๆนี่หืมงั้นเราขอลองชิมหน่อยละกันเผื่อจะได้รู้ว่าต้องปรุงอะไรเพิ่ม หืม หุย รสชาติได้ที่แล้วหืมฝีมือแล้วนี่ก็อร่อยเหมือนกันเนี่ยโอเคเดี๋ยวต่อไปเราจะมาใส่เป็นนี่เลยมะเขือเทศเราจะใส่สักเอาหยิบใส่แล้วกันเอาเรากินมะเขือเทศไม่เยอะมาก ใส่บนนี้นะเฮ้ยเยอะไปเยอะไป ประมาณนี้อ่ะอีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึง อีกนิดนึงโอเคแล้วก็คลุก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 เสร็จแล้วก็ใส่เป็นหมูยอนี่หมูยอนี่เราชอบกินมาก โอ้เยอะไปเดี๋ยวไม่มีที่ใส่มะละกอมะละกอ โหนี่ ครกน้อยจริงนะเนี่ยดูสิ ต้องทำให้มันทั่วถึงหน่อย โอเคแล้วต่อไปนี่เลยมะละกอของเรา ใส่ลงไปใส่ลงไปใส่ลงไป ใส่ลงไปนี่แล้วก็คลุกทั่วถึงเลยทั่วถึง นี่ อ่าตอนนี้นะเราก็คลุกคลุกเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวต่อไปเราจะมาใส่จานกันนะเพื่อนๆอ่ะแล้วว่าแต่จานอยู่ไหนเนี่ย หออยู่นี่ไงจานน้อยนี่เป็นไงอันเล็กเหมือนในคลิปเลยนะแต่ของเขาเป็นถาดใช่ไหมของเราเป็นถาดน้อยอ่าแล้วก็จะใส่เลย ใส่ใส่ ร้อน <laughs> ทำจนร้อนแล้วนะ อืม โอ้นี่น่ากินมาก โอ้ นี่เสร็จแล้วส้มตำของเราเพื่อนๆเป็นไงน่ากินไหมนี่หน้าตาเต็มสิบเท่าไหร่ ไอหมุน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 นี่หมุนด้วยหมุน <laughs> โอ้ก่อน โอเคเดี๋ยวเราว่านะเรามาเริ่มชิมกันเลยดีกว่า แต่เราว่าถ้าเรากินไปต้องเผ็ดแน่ๆเลยอะ <laughs> แต่เราไม่กลัวเพราะว่าเรามีตัวช่วยยังไงล่ะเพื่อนๆได้ยินเสียงได้ไหมคอกคอกนี่ แคบหมู โอ้โหนี่ถุงแคบหมูนี่ใหญ่กว่าอันนี้อีกนะเนี่ยนี่เนี่ยแหละจะช่วยทำให้เราเผ็ดน้อยลงนี่เดี๋ยวเราเริ่มเริ่มชิมเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวขอแกะถุงแคบหมูไว้ก่อน <laughs> เดี๋ยวเผ็ดแล้วแกะไม่ทัน โอ้ นิดหน่อยนี่แคบหมูนี่น่ากินมากเลย อืมเฮ้ยอิ่มแล้ว เห็นนี่กินส้มตำเลยอืมส้มตำเรา อืมหน้าตาน่ากินมากเอาอันนี้แล้วกัน กินแล้วนะ อืม อร่อยมาก อืมส้มตำจิ๋วนี่อร่อยจริงๆเลย อืม เผ็ดจริงๆเลย อืม เผ็ดมากเลย เฮ้ย เผ็ดแต่ว่าอร่อยยังไงล่ะเพื่อนๆ และเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ชอบกินส้มตำแบบโฟกัสเนี่ย อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกด้วยนะคะทุกคน และถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้โฟกัสต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อืมอร่อย ง่ายเหลืออยู่ค่ะ กินได้งั้น
ขอบคุณที่รักกันนะ ขอบคุณที่มีกันนะ โอ้ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไร เพื่อแทนความในใจที่มีต่อเธอ Thank you for having นะ อยากขอบคุณที่เราได้มาพบเจอ ฉันดีใจจริงๆที่ได้พบเธอ อยากบอกเธออีกครั้ง you are my world ขอบคุณที่รักกัน